พบกันนะคะกับเอิร์ดเอนะคะวันนี้เอิร์อยู่ที่เดิมเลยนะ SP นะคะเซ็นเตอร์คาร์นนะคะร้านตั้งอยู่ที่เซรีไทย70นะวันนี้นะคะก็มาพบกับรถครอบครัวนะคะเข้าใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวมิตซูบิชินะคะก็มีให้กับลูกค้าได้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะเติมสต็อกแบบ เรื่อยๆเลยด้วยก็รับชมนะคะต้องฝากกดไลค์ like, share, กดแชร์กดติดตามเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะบอดี้ของแต่ละคันกันเลยเรามาดูนะคะคันแรกกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็นตัว mitsubishi pajero sport นะคะ 2.4GT ขับเคลื่อน2ล้อด้วยคันนี้นะคะได้รถสีน้ำตาลแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี2017นะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายที่799,000บาทเท่านั้นนะคะเลขไม่เพียง150,000กิโลเมตรนะได้รถนะคะออปชั่นครบเครื่องแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะกระจังหน้าโคเมียมนะคะโลโก้มิซูบิชิอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยด้วยนี่กระจังหน้าด้านล่างนะคะเป็นแบบรังพึ่งสวยๆเลยมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ เรียบร้อยนะคะมีให้ลูกค้าได้เลือกถึง2คันเลยนะที่จริงมีอีกนะคะแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตให้ดู2คันกันนี่คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางที่จะได้นะคะมาพร้อมกับตัวยางปี2022ด้วยล้อแม็กเดิมโรงงานหัวน็อต6รูนะคะตัวแม็กไม่มีร่องรอยของการเกินสุดบาทเลยนะคันนี้นะคะดิสเบรกนะคะติดไหมแล้วนะคะ 4. จุดหน้าหลังดิสเบรกทั้งคู่ อ่ะถัดมาเลยนะคะบันไดด้านข้างนะคะมีมาให้เรียบร้อยนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้วยเลยนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็นที่รีดน้ําฝนนะคะด้านข้างก็จะเป็นแบบโคเมียมตัดกันได้ดีมากๆนะคะติดฟิล์มดํามาให้รอบคันนะคะพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะของปาเจโลก็ติดมาให้รอบคันเช่นเดียวกัน เซนทัลล็อกและปลดล็อกนะคะที่ประตูก <Mire ille. S 1> ็ใช e like ้งานได้เลยนะนี่ถัดมาเรามาดูด e. ้านท้ายกันบ้างนะคะไฟด้านหลังนะคะเขาก็จะได้ตัดเป็น LED นะคะพร้อมกับไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะรถครอบครัว7ดที่นั่งคันนี้นะคะด้านท้ายเขาจะตัดด้วยฝากระโปรงด้านหลังเขาจะตัดด้วยในส่วนของโครเมียมนะคะมีกล้องมองด้านหลังด้วยนะคะทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนี่ สปอยเลอร์ด้านบนนะคะไฟเบรกลงที่3นะคะพร้อมตัวไล่ฟ้านะคะแล้วก็ที่ปัดน้ําฝนแถนแถดน,ดนมีมาด้วยแล้วนะคะคันนี้สวยๆออปชั่นเยอะๆแบบนี้นะคะเซนเซอร์ช่วยในการถอยมีมาให้เรียบร้อยสเกิร์ตด้านหลังนะคะพร้อมท่อหลอกก็ติดมาให้เช่นเดียวกันสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะก็เป็นรถครอบครัวนะคะนี่นั่งได้7คนตัวเบาะนะคะเขาก็สามารถพับได้นะคะแล้วก็อันนี้เขายืดอยู่นะก็เลยพับได้ไม่เต็มแบบเต็ม ไม่ลาบเต็มนะคะให้ดูรายละเอียดโครงสร้างน็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีถอดเลยหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะมีโชคพยุงด้านท้ายนะคะพร้อมกับเม็ดอาร์ตรายละเอียดทุกจุดดําเดิมแบบนี้เลยนะคะคันนี้ก็เป็นรถนะคะที่น่าจับต้องมากๆเลยสําหรับตัว mitsubishi pajero เราไปดูภายในกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะภายในตัวรถได้เป็นเบาะหนัง บอ่อหนังแบบนี้เลยนะคะบอ่อหนังสีดำด้วยพร้อมกับภายในก,กว้างเลยนะมาพร้อมกับตัวรถนะคะที่ติดตัวจอมาให้นะคะด้านบน d v d นะคะก็ดูได้ mp 3ก็ใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นดูการ์ตูนนะคะมีเด็กเล็ก,ลกหรือติดตั้งคาสิตก็ได้เช่นเดียวกันนี่พื้นที่กว้างนะคะตัวแอร์ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะเพราะว่ามีแอร์บนเพดานมาให้นะคะทั้งหมดเลยนะคะรอบคันนะคะแอร์เย็นแน่นอนพร้อมกับกระเป๋าจินโจ้เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า นี่เลยมาดูดีกว่านะคะในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าดูดีเรียบหรูดูแพงนะคะตอบโจทย์ลูกค้าที่กําลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งด้วยสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกันอ่าคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะคะมีตัวทริปนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะรบบวกนะคะพร้อมกับตัวจอด้วยคันนี้มีจอนะคะแล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะแอร์ปรับออโต้เลยนะคะนี่แอร์ปรับออโต้เย็นปกติดีนะคะพร้อมกับควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะแบบนี้เลยนี่ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะไม่คนพาดเลยนะคะคันนี้ราคาเพียง7 90, 9 9 0 0 0บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ไปเลยเรามาดูห้องเครื่องกันนะผู้หญิงใช้ได้นะคะผู้ชายก็ใช้ดีนะคะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะก็สามารถขับได้นะคะเป็นรถทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนี่สำหรับครั้นี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ2.4ดีเซลนะคะพร้อมกับตัว d I D นะคะพร้อมกับฝาครอบเครื่องเดิมเดิมรายละเอียดของตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆิมเลยนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิย้มรั่วซึมนะคะมาร์กแต้มสีจากโรงงาน ก็ยังอยู่ครบ <c oughs> เห็นได้ชัดแบบนี้เลยนี่สวยๆเดิมๆนะคะมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะเราไปคันถัดไปเลยดีกว่านะคะสำหรับคันต่อมานะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะโฉมเขาไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะคะแต่แตกต่างที่ปีคันนี้นะคะเป็นรถปี17 19นะคะคันนี้ราคาตั้งขายที่ 899,000บาทนะคะแตกต่างกันอยู่ที่100,000บาทนะความคุ้มค่าคันนี้จดสิบเก้าแล้วนะคะได้รถสีเทาแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะรถครอบโัรเจ็ที่นั่งสเปคเดียวกัน2.4 GT นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้านะคะที่จะได้เป็นโครเมียมนะคะพร้อมตัดด้วยรังครึ่งแบบนี้เลยนี่เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาจุดใจเลยนะคะทั้งหมด6จุดเลยนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะแล้วก็มีในส่วนตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้วยเราม,มาดูแม็กกันบ้างนี่แม็กคันนี้นะคะตัวยางได้ยางปี2019นะคะเป็นยางโตโยนะพร้อมโลแม็กหัวน,น็อตพกรูนะคะที่แต่งมาให้นะคะจากเจ้าของคนเดิมนั่นเองที่อัู่นดยด้านข้างนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนี่ติดมาให้อยู่ครบนะคะนี่เลย ฟิล์มรอบคันคิวรอบคันนะคะเซ็นทรัล,ล็อกรถปลดล็อกที่จับประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนพนมาเลยไปอย่างไวนะคะด้านหลังตัวรถนะคะของคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ไฟนะคะเบรกโดยนี้3พร้อมกับตัวไล่ฟ้านะคะแล้วก็ที่ปัดน้้ำฝนนะคะมีมาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะ,ะนี ปาเจโร่สปอร์ตนะคะเซนเซอร์ด้านหลังให้มาอีก6จุดด้วยเรามาดูโครงสร้างของคันนี้กันบ้างต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะรีบมาเดทให้กับทุกคนได้รับชมนะคะอาจจะเห็นแบบว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนี่ภายในตัวรถนะคะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะหนังดำนะคะมีพรมปูมาให้เป็นพรมสีดำแบบนี้เลยนี่ เขาก็พับได้เหมือนกันนะคะคันน well, ี้อ่ะคันน like ี้ก็พับได้เหมือนกันแล้วก็โครงสร้างรายละเอียดน็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีถอดเลยน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะมาร์ต้มสีโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดเลยด้วยเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะในส่วนของภายในนะคะคันนี้ภายในบ่อหนังเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ภายในบ่อหนังได้ในส่วนตัวจอนะคะมีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ก็ออปชันเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะต้องบอกก่อน เหมือนกันนะากับคันเมื่อกี้เลยเราไปดูท่านหน้ากันดีกว่าคันนี้นะคะด้านในนะคะก็จะกว้กวางๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับออปชันนะคะที่ได้เป็นเกียร์โต้แต่ว่าคันนี้เขาจะได้กล้องนะคะรอบคันมาแล้วนะค,ะคันนี้อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะหรือว่าทดลองขับนะคะร้านนะคะตั้งอยู่ที่เซรีไทย70นะคะของเบงนั่นเอง sp centercar ของเบงนะคะมาดูรถก่อนได้นะคะแล้วก็มาทดลองขับก่อนได้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่า ปเร็วอันนี้รีบรีวิวนะคะอย่างไวนะคะเพราะว่ามีรถมากดดันแล้วนะคะนี่ให้เห็นห้องเครื่องกันก่อนองบอกก่อนว่าคันนี้น็อตเดิมทั้งคันเลยนะคะเครื่องเดิมทั้งคันนะคะตัวเครื่องไม่มีนะ้ำมันไหลยเยิ้มเรือซึมนะคะพอมาแต้มสีโรงงานก็อยู่ครบแบบนี้เลยรายละเอียดตัวรถนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวหัวน็อตน,นะคะแต่ละจุดเดิมๆแบบนี้เลยนะ,ะนี่ ราคาดีมากด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไม้นะคะอยู่ที่76,000กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดน,นะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะทั้ง2องคันนี้หรืออยากจะสอบถามข้อมูลของ2องคันนี้เพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อหาเอิรนนะคะผ่านเบอร์โทร097 169 3884ได้เลยคลิปนี้นะคะต้องฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามเพลินด้วยนะจะมาอัปเดตตัวรถนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ